สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ วันนี้เรามีของมาสั่งจากเมืองจีน คือโตนี่ กันดั้ม ไม่ใช่ มันคือ Gundam Shield นะครับ ซึ่งก็คือโล่กันดั้มนั่นเองนะ ก็เรียกว่า อาจจะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วละมันมีสามสีนะครับ มีแดงน้ำเงินเหลืองนะ ตัวที่ผมสั่งมาจะเป็นสีนี้เลย สีแดงนะครับ แล้วก็ดูสภาพกล่องสิ <laughs> นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ อันนี้คือเป็นของที่มาจากเมืองจริงเลยนะครับ ก็ลองสั่งดูนะจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับ นี้เราก็จะมาลองกันดูนะครับ ว่าแกะกล่องเนี่ยเราจะได้อะไรกันในนี้นะครับ ฟังเสียงสิ เหมือนตอนมันมานี่ผมแกะออกมานี่นึกว่าแม่งคือขยะ <laughs> เสียงเป็นขยะมาก อ่ะ นี่เห็นไหมภาษาจีนลาเลย อ่ะ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วงานแท้มันมีไหมนะแต่ผมเข้าใจว่าเป็นงานจีนนะ โอ้โห นี่ดูสภาพก่อน นี่แกะออกมาก็จะได้อย่างนี้เดี๋ยวนะนะ นี่ อ้าว สีเหลือง เวน ผมสั่งสีแดงได้สีเหลือง อ่ะ เอานะ อ่ะ เวรกรรม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำสีก็ได้นะ ก็ได้มาอันนี้นะครับ แล้วก็ใบประกอบแบบนี้เลย Mecha Form Combat Form อ่ะ ก็คือเจ้านี่มันเป็นโล่กันดั้มนะครับ อืม โอ้โห ใบประกอบมันเยอะเหมือนกันนะ จะว่าไปหน้านี่ยี่สิบ สามสิบเจ็ดขั้นตอนเลยทีเดียว โอ้โห คือเท่าที่ผมทราบเนี่ย มันคือเจ้าโล่เนี่ยที่สามารถเป็นหุ่นนะ เออ เป็นโล่ที่แปลงเป็นหุ่นหรือหุ่นที่แปลงเป็นโล่ได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองประกอบกันดูนะ ว่า <laughs> ออกมาแล้วเป็นยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ชิ้นส่วนก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ที่เห็นก็คือมีไขควง เห็นไหม แล้วก็มีน็อตให้สองตัว เป็นน็อต ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน เอาแยกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไขควงแล้วก็มีน็อต แล้วก็จะมีเจ้านี่นะครับที่น่าสนใจนี่ คนขับ เห็นไหม มีพลขับด้วย น่ารักเชียว เออ ก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูนะฮะว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงนะ ต่อก็ไม่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Gundam Shield นะครับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็ต่อออกมาได้ ก็โอเคนะผมว่านี่เห็นไหม สวยนะผม <laughs> คือคือจะบอกว่าไง ตัวใหญ่กว่าที่คิดอ่านี่สูงประมาณนี้เลยเห็นไหมสิบประมาณสิบเซนนะครับสิบเปอร์เซ็นต์ตัวประมาณ เอช จี เลยตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ มีจุดขยับเยอะเหมือนกันนะเท่าที่ดูนะครับอย่างหัวไหล่เนี่ยหัวไหล่สามารถยกได้อย่างนี้เห็นไหม ยกหัวไหล่ได้หมุนไหล่ได้อ่า ยกมาปุ๊บงอแขนได้นี่เห็นไหม เรียกว่าทำท่า งอแขนได้เยอะเลยนะครับจะหยิบดาบได้ไหมวะ โอ้โหไม่เสียดายไม่ถึงนะที่ถ้ามันถ้ามันไปไปเอื้อมไปจิบดาบได้ข้างหลังได้นี่ก็จะเยี่ยมเลยนะครับ อ่าแต่ก็ถือว่าขยับได้เยอะนะขยับได้เยอะนะ ถือว่าขยับได้เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับนี่เห็นไหมงอข้อศอกได้สุดนี้เลยนะ <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่สำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ขาเบ้าขาก็ แหกได้อุ้ย ดาบดาบมันเสียบไปเฉยๆนะ อ่าดาบสามารถเอามาถือได้นะครับนี่เห็นไหม เป็นแท่งไฟเลย นี่สามารถถือดาบได้นะครับ แล้วก็ ขาสามารถแยกได้เห็นไหมแยกได้ยกได้แต่ว่ายกได้ไม่สุดนะเพราะว่าติดตัวนี้อ่ายกได้แค่นี้แต่จริงๆมันมันขยับได้สุดแหละ แต่มันติดติดตัวโล่นี้ข้างหลังก็เหมือนกันข้างหลังก็ติดตรงนี้ นะครับ ขาข้อศอกไอ้เข่าเข่างอได้ขนาดนี้สุดเลย นะครับแล้วก็ บิดด้วยได้นะได้แค่นี้ ข้อเท้าก็เป็นบอลจอยนะครับขยับขึ้นลงได้ขยับอิสระ นะครับเอียงได้สามารถยืนยืนแยกขาอย่างนี้ได้เห็นไหมอ่า ก็เรียกว่าทำโพสได้ดีเลย ทีเดียวนะครับดีทำโพสได้ถือว่าเยี่ยมมากนะดีกว่า เอช จี หลายตัวนะฮะสำหรับตัวนี้นะตัว Gundam Shield นะครับอ่าทีนี้เราจะมาลองดูขั้นตอนการแปลงร่างกันนะครับว่าเจ้านี่มันแปลงร่างยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ลองแปลงร่างเล่นดูเลย นะครับก็เขาบอกว่า เอาหัวลงก่อนหัวมันขึ้นลงได้นะครับเออขั้นตอน ขั้นตอนปัญหาตอนแรกที่ผมเจอนะก็คือไอ้ไขควงที่เขาให้มา มัน ไขได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าด้ามมันเล็กนะครับสุดท้ายเราก็ต้องไปหาไขควงมาไขเองต่างหากนะ อ่าเพื่อให้มันไขน็อต ตัวที่ยึดระหว่างโล่นะครับมันจะมีตัวที่ยึดข้างในเนี่ย ให้มันเรียบนะครับไม่ไม่ไม่งั้นมันจะไม่สามารถเอาหัวขึ้นลงได้นะครับอ่ะ ทีนี้ลองเอาหัวขึ้นลงก่อนเขาบอกให้ทำหัวลงไปก่อนนี่หัวกดลงไปได้ปุ๊บ เสร็จแล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด เอาแขน ขึ้นมาอย่างนี้ อืมแล้วไงต่อ โอ้โหดูยากเลยนะเออปัญหาอีกอันหนึ่งคู่มือมันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ แล้วเรา อ่านไม่ออกสักคำ <laughs> มันจะมีเขียนเตือนเขียนอะไรไปบ้างนะ เราก็ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลย อืม ไม่ก็ไม่เข้าใจเลย อันนี้เราก็เอาแขนขึ้นแล้วยังไงต่อให้บิดอย่างนี้เหรอ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี อ่ะ ลองดู นี่ดูจากรูปไปนะ บิดแขนขึ้นอย่างนี้ ยังไงวะ เปิด ตัวนี้ขึ้นมา แล้วพับแขนเก็บ ไอ้ตรงนี้มันจะเข้าไปอยู่ยังไงนะ แล้วก็เข้าไปอยู่บนนี้ อ๋อ โอ้ย อืม แขนมันต้องขึ้นไปเก็บ ข้างบนนี้นะ แต่ว่า เอ๊ะ แล้วหมัดมันอยู่ยังไงวะ อ๋อ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่ง มือมันกางได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม เขาสามารถกางมือได้ด้วยนะครับ เท่มาก อ่ะ ก็เอาแขนพับเก็บ แล้วก็เอาแขนพับไปเก็บบนนี้ เอ๊ะ แล้วมันจะไปเรียบยังไงเนาะ หมัดมันก็ถูกแล้วนี่หว่า อ่าฮะ พับเก็บแบบนี้ ขาก็พับไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า โอ้โห แปลงอย่างนี้เลยเหรอ นี่ แปลงง่ายอย่างนี้เลย จริงเหรอ อ่าแล้วไอ้เนี่ย อ้าว เหลือ หมดยาคู่มือ หมดแล้ว ว้า อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็สรุปนะครับ นี่ ตอนนี้ก็แปลงเป็นโล่ประมาณนี้ เหลือดาบนะครับ ดาบเก็บไม่รู้เก็บตรงไหน ไม่มีที่เก็บ นี่เสร็จแล้ว ตัว Gundam Shield นะครับ ก็คือจากหุ่นแปลงเป็นโล่แบบนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังนะ <laughs> แต่ว่าเท่ตรงนี้ผมชอบตรงที่มันมีคนขับนี่แหละ อ่า ก็คือด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย นี่ ด้านหลังไม่สวยเลย เป็นหุ่นสวยกว่านะ เป็นหุ่นสวยกว่า อืม ก็ไม่มีอะไรแปลงไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวกลับลงมาก็ได้ ให้จริงร่างนี้ก็เท่นะ อุ๊ย ร่างเกียร์วอล์ก มีคนขับที่มีขาอย่างนี้เลยนะ <laughs> อ่ะ ก็เอาขาลงมาก่อน reverse นะ reverse process นะครับ ขาลงก่อน แล้วก็เอาแขนออกมา แขนออกมา แขนออกมา นี่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะ ผมรู้แล้วล่ะ โอ้ย อ่า แล้วก็พับหัวลงไป แล้วก็เอาหัวขึ้นมาด้วย หัวมันจะขึ้นยากเลยนะ นี่ ทีตรงนี้มันมีคนขับเห็นไหม พอเราลงมาปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้พอดี จะจะเห็นคนขับด้านในนะครับ แต่ว่าผมว่า process เอาหัวขึ้นเนี่ย ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน มันจะติดช่องเนี้ย มันต้องพับลงมานิดนึงแล้วก็เอาหัวขึ้นมา นี่หัวยืดขึ้นมาได้เห็นไหม อืมแล้วก็ตรงนี้มันจะเบ้ามันจะเสียบเข้าไปตรงนี้พอดีนะครับ มันจะมีเบ้าให้เสียบรูตรงนี้นะ อ่าแล้วก็เสียบเบ้าลงไปเลย คนขับเอียงอีกเอา เอาใหม่อ่ะนี่เห็นไหม แล้วก็แขนก็กางออกมาโพสท่าที่ ชอบที่ชอบได้เลย ครับก็ประมาณนี้นี่เสร็จแล้ว Gundam Shield เออประมาณนี้นะครับก็ถือว่า เป็น ของเล่นที่ผมว่าโอเคนะ ต่อต้องทำความเข้าใจเรื่องใบต่อมานิดนึงนะเพราะว่าใบต่อมันเป็นภาษาจีนล้วนนะครับอ่านยากมาก ไม่อ่านยากมากอ่านไม่ออกดีกว่าเรียกว่าอ่านไม่ออก มันจะมีอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราต้องหันหน้าแขนมันไปด้านไหนนะ เราควรจะหันยังไงถึงจะถูกอะไรเงี้ยต้องค่อยๆดูภาพดีๆนะครับเพราะเราอ่านไม่ออก นะ อ่าก็ผมว่าในราคาถ้าเราสั่งซื้อจากเว็บออนไลน์นะครับจากจีนนะอันนี้ต้องบอกนะผมสั่งจากเมืองจีนนะ อ่าเมืองจีนก็ตกอยู่ที่ตัวละ ที่ผมเห็นเนี่ยมีตั้งแต่หลัก หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะแต่ว่าผมสั่งมาเนี่ยรู้สึกจะหกสิบหรือหรือแปดสิบบาทเนี่ย ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ ก็สั่งมาเล่นได้นะรอของประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง อ่า ก็ถือว่าสวยนะถ้าถามผมสวยนะสวยนะสวยนะ ชอบไหมชอบผมชอบนะดี ดีกว่าที่คาด <laughs> ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะออกมาได้โอเคขนาดนี้แต่ว่าเสียดายที่ว่าเราสั่งสีแดงนั้นได้สีเหลืองนี่แหละ เดี๋ยวผมต้องไปทำสีใหม่แต่ว่ากำลังลังเลอยู่เพราะว่า กำลังคิดว่าเอ๊ะเหลืองมันก็สวยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไปตั้งในตู้โชว์แล้วมัน ตู้โชว์มันมีสีแดงเยอะไง อ่ะไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Gundam Shield นะครับงาน จากเมืองจีน นะครับก็เพื่อนๆที่ดูตรงนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับแล้วงานครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เจ้างาน model Gundam Shield ตัวนี้นะครับ มันเป็นของแท้เนี่ยมันจะเป็นของบันไดนะเป็นงานสำเร็จนะครับ อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นของจีนนะต้องมาประกอบเองนะครับก็คือ ผมผมเองส่วนตัวก็ยังไม่เคยเห็นตัวของของแท้นะ เคยเห็นงานในตลาดมืดก็มีขายเหมือนกันแต่ผมก็ว่าน่าจะเป็นของจีนนะเขาขายเป็นแพ็คพลาสติกอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบประกอบแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะของแท้เป็นกล่องของบันไดนะครับ